สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วสมุนไพร น้องเคยเห็นบ่จ้าต้นนี้ ต้นหุ่นไห่ ต้นหุ่นไห่เนาะ หมากหุ่นไห่ แต่เป็นเด็กน้อยเคยเก็บกินอยู่เด้จ้ะ ดอกหน่วยแดงๆ นี่ ผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วจ้ะ ว่าสิศึกษาเนาะ ว่าเพิ่นเป็นมีสรรพคุณด้านสมุนไพรบ่ ก็เลยไปเสิร์ชหาใน Google กะได้สรรพคุณมาเล่าให้พี่น้องฟังละจ้ะ สรรพคุณเพิ่นบ่หลาย แต่กะสำคัญอยู่เด้อจ้ะ ถ้าจะใช้ เพราะว่าเพิ่นพบเห็นได้ทั่วไปเนาะ ตามป่า มันเป็นต้นเล็กๆ กะบ่ใหญ่ปานใด สูงเต็มที่กะประมาณบ่น่าจะเกินเมตรครึ่ง นี่แหละค่ะ คล้ายอุ้มบักต้องแหล่งคือกัน แต่ว่าเพิ่นสิบ่เป็นอุ้มหนาส่ำบักต้องแหล่งเนาะจ้ะ บักต้องแหล่งอะ แต่นี่เพิ่นก็รสชาติเพิ่นก็หวานๆ คือกันจ้ะ ยามสุกนี่จ้ะ เอาไปกินได้ หรือไผเคยกิน หรือไผบ่เคยกินก็เม้นมาแหน่เด้อจ้ะ สำหรับสรรพคุณของเพิ่นก็มีบ่หลายจ้ะ เพิ่นว่าเปลือกต้นมีรสเมา แต่ว่าแก้อาการเส้นเอ็นพิการ แก้ปวดเมื่อย แก้เหน็บชา ชาตามปลายมือปลายเท้า เพิ่นว่าสามารถใช้เปลือกเพิ่นนี่ไปต้มกิน ประมาณนั้นเนาะจ้ะ แล้วก็รากของเพิ่นนี่ รักษาโรคไตพิการ บำรุงน้ำนม แก้กินอาหารผิดสำแดง สำหรับสตรีที่ให้นมบุตรเนาะจ้ะ ให้นมลูก คลอดลูกใหม่ๆ บ่มีน้ำนมก็สามารถเอานี่ล่ะจ้ะ เอาไปกินซอยบำรุงน้ำนม ราก ใช้รากของเพิ่นเด้อจ้ะ บ่แม่นหน่วย หน่วยเพิ่นนี่บ่ บ่แบบ บ่ได้บอกถึงสรรพคุณเนาะจ้ะ สรรพคุณเพิ่นก็บ่หลายทางช่องก็ เห็นเป็นผลไม้พื้นบ้านที่เราเห็นทั่วไปอะจ้ะไผเคยเข้าป่า ก็สิเห็นอยู่ทั่วไปล่ะค่ะ ก็เลยนำมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าเพิ่นก็มีประโยชน์คือกันเด้อต้นหุ่นไห่นี่จ้ะ สำหรับพี่น้องที่ต้องการจะใช้สมุนไพรต่างๆบ่ว่าจะเป็น ทางช่องได้นำเสนอมาเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง ก่อนสิใช้เนาะจ้ะก็ไปปรึกษาผู้รู้ ปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณปรึกษาหมอโบราณหมอผู้เฒ่าผู้แก่ประจำบ้านล่ะจ้ะที่เพิ่นเคยใช้เนาะจ้ะ สำหรับทางช่องก็ มีเนื้อหาสาระดีๆก็ นำมาฝากพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบในด้านสมุนไพรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Nan Ubon แหน่เด้อจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า